วันนี้มาดำน้ำยิงปลากลางคืนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้รอเพื่อนก่อน ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มายังไม่ดึกเท่าไหร่ เห็นเขาว่าปลามันออกดึกๆครับ ตอนนี้กำลังมืดแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ บรรยากาศใต้น้ำ กดติดตามให้ขิงริมหลิงด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดำคานหาปลาไปเรื่อยๆครับ เจอแล้วหนึ่งตัวครับ ปลาใบขนุนครับ หรือสลิดหิน ตัวแรก ทำเหมือนเดิมครับ คานหาเหมือนเดิม มองหาปลาเก๋าไปเรื่อยครับ เผื่อเจอปลาใหญ่ มีคนเขาบอกว่ามันจะนอนแปะระหว่างหินกับทรายครับ แต่ไม่เจอก็ต้องเอาสลิดหินไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะเสียเที่ยวหมึกกระตอยครับ สวยมาก เห็นในกล้องตัวเท่านิ้วโป้งอะ แต่จริงๆตัวเท่านิ้วก้อยเองครับ ถ้าใหญ่ๆหน่อยนะ อร่อยเลยดำน้ำต้องระวังกันด้วยนะครับ นี่กลางคืน นี่ครับ เพื่อนครับ ดำน้ำไวมาชนกัน
กระดุน
ดำน้ำสาดไฟส่องไปเรื่อยๆครับ เผื่อเจอปลาใหญ่ๆหอยเม่นก็เยอะครับ น้ำก็แรงด้วยตอนนี้ นี่จัดตัวนี้ครับ ปลาใบขนุนอีกแล้วครับ
กระโดด กระโดด โอ้ยยืนไม่ได้
ตามหาปลาเก๋าช่วงระหว่างทรายกับหินครับ แต่ไม่เจอครับ นี่ใบขนุนตัวนี้ใหญ่ ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับ ใหญ่สุดที่ผมยิงคืนนี้เลยครับ ปลาปักเป้าหนามครับ ตัวใหญ่มาก ที่ตกใจนึกว่าปลาเก๋าเลยครับ ตาโตโต ว่ายดุกดิกดุกดิก นี่ครับ สุริยาจัดแล้วครับ เก๋าใหญ่ สุดยอด
สุดยอดสุดยอด โอเคโอเค
นี่ครับ ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ปลาแมงป่องหรือเปล่า หรือปลาหิน ตัวเหมือนปลาบูเลยครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ผู้รู้ช่วยบอกด้วยนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ
นี่ครับผลงานคืนนี้
ลูกปลาครับ
นี่ เขาใหญ่ตัวนึง ตัวนี้โลครึ่ง ได้ไหม <laughs> ต่อไปเรื่อยนะ
ประมาณ หมดแล้วมีแต่ลูกปลาเอ๊ะไอ้ตัวนี้มายังไงวะเนี่ย ไอ้ไอ้หมู
ใครยิงอ่ะ
ไอ้หมูแน่เลย
นี่ผมเจอขนาดนี้ไม่ยิงอ่ะ
เจอเยอะอยู่ ไอ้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 นู่นน่ะ
ไอ้เก๋าเล็ก
นู่นสมาชิกอีกสมาชิกอยู่บนโขดหิน
นี่ครับ
เอาถุงมา
จะกลับบ้านแล้วครับไม่ไหว ง่วงนอน เพลียมาก ไม่ได้นอนทั้งวันเลย ทำงาน
ตัวเองหมดแรงครับ เลยต้องกลับ แต่ขี้โม้หน่อยนึงครับ ผันนา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ